สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทได้เข้าจับกุม นายพงษ์นะครับตามหมายจับจากบ้านพักในจังหวัดภูเก็ตก่อนถูกนำตัวไปคุมขังไว้ที่สน.ทุ่งสองห้อง ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก จำนวน หก โพสต์โดยพงษ์นั้นถูกจับตามหมายจับของศาลอาญาที่ หกสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญาโดยมี ชุดจับกุมจากทั้งบกปอทตำรวจภูธรภาคแปดตำรวจจากภูธรจังหวัดภูเก็ตและตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตมีรายชื่อในบันทึกจับกุมรวมกันกว่า ยี่สิบสอง นายนะครับนอกจากนี้ตำรวจยังได้นำหมายค้นของศาลอาญาที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าค้นห้องเช่าของเขาที่จังหวัดภูเก็ตและถูกตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หนึ่ง เครื่องเอทานอลไรท์หนึ่ง อันและกระดาษจดเนื้อเพลง หนึ่ง แผ่นการถูกยึดอุปกรณ์สื่อสารทำให้เขาไม่สามารถติดต่อญาติหรือว่าทนายความได้ พงถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินมาที่กรุงเทพในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะถูกควบคุมตัวไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องในคืนนั้น เวลาประมาณเที่ยงเนี่ยนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทนายความเดินทางไปพบกับพงที่ บกปอทเพื่อเข้าร่วมกระบวนการในชั้นสอบสวนโดยข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับระบุว่าเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวกันบงกฎ เมคาประภัสสกุลได้มาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก บัญชีหนึ่งซึ่งไม่ใช่ชื่อสกุลจริงของพงษ์จำนวน หก โพสต์โดยพงษ์ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของ account เฟซบุ๊ก ดังกล่าว ข้อความ หก โพสต์เป็นการโพสต์ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลากลางวันและก็กลางคืนโดยเป็นการโพสต์ข้อความประกอบภาพรัชกาลที่ สิบ จำนวน สอง ข้อความและเป็นการโพสต์ข้อความเพียงอย่างเดียว สี่ ข้อความพนักงานสอบสวนกล่าวหาว่าการโพสต์ข้อความข้างต้นเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีข้อความลักษณะหมิ่นประมาทและดูหมิ่นรัชกาลที่ สิบ ซึ่งเป็นการดูหมิ่นพระเกียรติและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโดยประการที่จะน่าจะทำให้รัชกาลที่ สิบ เสื่อมเสียพระเกียรติชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังโดยเจตนาทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาไม่เคารพสักการะซึ่งองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำอยู่ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ เมื่อพงได้พบกับทนายความชั้นสอบสวนพงได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยจะส่งคำให้การเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า อย่างไรก็ตามเนี่ยร้อยตำรวจเอกปฐมพงษ์ชุมมากพนักงานสอบสวนบกปอทได้ยื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลอาญาโดยอ้างเหตุการณ์สอบสวนยังไม่เสร็จต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกเจ็ดปากและรอผลตรวจลายนิ้วมือประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาพร้อมยังคัดค้านขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยอ้างว่ามีคดีอัตราโทษสูงประกอบกับเป็นคดีสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าก่อเหตุอันตรายประการอื่นจนกระทั่งเวลาเกือบเกือบห้าโมงเย็นเนี่ยครับศาลอาญารัชดาได้อนุญาตให้ฝากขังพงศ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นระยะเวลา สิบสอง วันตามคำขอของพนักงานสอบสวนทั้งได้ยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาซึ่งขอประกันตัวโดยวางหลักทรัพย์ เก้าหมื่น บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์โดยศาลให้เหตุผลว่าผู้ขอประกันมิได้มีความเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นญาติกับผู้ต้องหาทำให้เขาจะถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวลงนามโดยนายอรรถการฟูเจริญรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานะครับนี่แหละครับนายคนนี้ก็เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับซึ่งล่าสุดนั้นศาลไม่ให้ประกันตัวครับ